สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของรถบ้านนายหัวนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถ ในช่องของรถบ้านนายหัวนะครับ ผมวันนี้ผมมีรถเบนซ์นะครับคันหนึ่งมานำเสนอนะครับ เบนซ์ตัวนี้เป็นปี เก้าหก นะครับ เป็นตะกลมนะครับ อี สองสามศูนย์ นะฮะตะกลม นะฮะรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะฮะ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับ นะฮะเดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะครับนะฮะ คันนี้เป็นรถเอ่อรถข้าราชการนะครับ รถบ้านโดยแท้เลยนะครับผมตามสภาพเลยครับผม ครับผมคันนี้เป็นสีสีม่วงนะครับ สีม่วงสีเดิมเลยนะฮะ อ่านี่ครับ รถตามอายุการใช้งานนะครับ ปี เก้าหก นะฮะ ตะกลมเป็นตะกลมนะครับ ช่วงล่างนิ่มนวลแน่นอนนะครับคันนี้บอกไว้ก่อนนะครับคันนี้ติดแก๊ส Lpg มานะครับติดแก๊ส Lpg มาสภาพพร้อมใช้เลยนะครับผม พาชมรอบคันกันก่อนนะครับ มาพร้อมกับฟิล์มประหลอดนะฮะ ภาษีพรบนะครับ เดี๋ยวต่อให้นะครับผม นะฮะ คันนี้ออกห้างใหม่ๆตอนนั้นประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันภายในเลยนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำเงิน นะครับ ตามสไตล์นะครับ ตามยุคสมัยนะฮะ ใครที่ชอบ รถ ที่เป็นออกแนวคลาสสิกนะครับผมของ Mercedes-Benz นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะฮะ นะฮะพรมยังเป็นสีสีเดียวกับเบาะเลยนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ตกแต่งลายไม้นะครับ ตามยุคสมัยนะฮะ ในปีเก้าหก ในยุคสมัยนั้นถือว่าเป็นรถที่หรูหรามากนะครับ เบาะปรับ ปรับได้นะครับ พร้อม memory นะครับ คันนี้สภาพ นะฮะให้ดู ให้ดูน็อตนะครับ เลขไมล์นะครับผมนะฮะสามแสนกว่าโลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตามยุคสมัยจริงๆนะฮะผมมีเครื่องเสียงมีอะไรให้ นะครับ ลายมุ้งลายไม้นะครับ แกแบ็คเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะสภาพเดิมเลย ดูข้างหลังนะครับ สภาพการใช้งานถือว่าโอเคนะครับ ถ้าในสภาพนี้ นะครับ แอร์หลังนะครับ มีให้ตั้งแต่สมัยยุค เก้าหก กันเลยนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นของเบนซ์จริงๆนะฮะ ท่านที่เคยสัมผัสรถเก่าแล้วก็ รถในยุคนั้นๆเนี่ยกลิ่นของเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับ ดูสภาพหนังนะฮะ ถ้าการใช้งานเพดาน นะครับไม่มียันไม่มีอักขระ นะครับผม ยางนะครับ แม็กเดิมนะครับผม แม็กเดิมเบนซ์ตรงรุ่น นะครับ เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันครับ ครับในส่วนของด้านท้ายนะครับผมนะฮะ มีล้ออะไหล่ด้วยนะครับผม ไปดู นะครับเหล็กยังแน่นๆหนาๆเลยนะครับไม่มีผุนะครับด้านหลัง เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้นะครับ ลายไม้ยังสวยเลยนะครับบอนี่บอกเลยว่าคลาสสิกมากนะฮะ ท่านที่ชอบ รถเก่านะครับรถในยุคของ เก้าสิบนะฮะ สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับคันนี้ ครับผม นะระบบไฟฟ้าใช้ได้นะครับใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับผมนี่เป็นห้องเครื่องของตัว อี สองสามศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับผมรหัสตัวถังนะฮะ เครื่องเดิมนะครับไม่ได้วางเครื่องมาใหม่นะครับไม่ได้วาง J นะฮะเป็นเครื่องเดิม นะครับ ติดระบบแก๊สมานะครับ Lpg นะครับ ทำงานปกติครับ ใช้งานปกตินะครับผม สภาพห้องเครื่องนะครับแห้งๆกันเลย ท่านที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ เพชรยนต์ขาย ในราคา ตัดสดนะครับผม ขายเงินสดนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หากสนใจนะครับ หรือว่า จะต่อรองราคานะครับเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะครับผมในเรื่องราคานะครับขยับได้นะครับนะฮะแจ้งไว้เลย นะครับผม นะฮะถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า นะครับ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับรถบ้านนายหัวนะครับผม นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไปที่กระดิ่งทั้งหมดนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ